ล่าสุดมันมีอีพวกส้มคางยาวไปนั่งออกรายการทีวีฉันก็ไม่เข้าใจว่าแต่ละรายการโทรทัศน์พัดลมเนี่ยคือมันมีความวิชาการอะไรนักหนาเอามันไปออกอยู่นั่นน่ะกูเห็นออกอยู่นั่นน่ะบอกว่า จะลบนี่จะไปจบที่ตรงไหน จะลบเนี่ยแผนการลบอยู่ที่ไหนจะจบเมื่อใดแผนการลบแผนการรบเป็นยังไงทำไมไม่โชว์ไปนั่งออกรายการแล้วก็พูดแบบนี้ อีควายมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารสูงสุดตอนไหนมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารบกตอนไหนมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารเรือตอนไหนเมียของผู้บัญชาการทหารอากาศเขายังไม่รู้เลยว่าแผนการรบที่ผัวเขาจะไปรบเนี่ยมันเป็นอย่างไรเขายังไม่รู้เลยแล้วมึงอะเป็นใครฮะอีกะโหลกกะลา มึงอะเป็นใครอีกะโหลกกะลาไปนั่งดาหน้ากันออกทีวีแล้วก็บอกว่าแผนการรบอยู่ไหนทำไมไม่โชว์ให้ประชาชนทราบอีควาย มีประชาชนควายๆอย่างมึงใครเขาเผยแผนการรบกันอีสึงตึงอีง่าวรักษาแผ่นดินรักษาประเทศชาติไม่ได้รักษาโคตรเง่ามึงอีห่าทหารเขาไปนั่งโอ้อีนี่มันจริงๆเลย เราก็คืนนี้ไม่อยากด่าใครนะแต่มันอดไม่ได้จริงๆว่ะ